โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ใน Farm Simulator นะครับก็นะครับวันนี้นะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเล่นรถคอกนะครับนี่เลยนะก็ ไปออกรถคอกมาใหม่นะฮะนี่เลยครับป้ายทะเบียนอเมริกาด้วยครับนี่คันนี้เป็น Isuzu นะครับตอนเดียวใส่คอกมานะครับใส่คอกมาแต่งซิ่งมาด้วยนะฮะดูล้อแม็ก นะครับนี่ clean ครับผมก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะฮะ คอกไทเทด้วย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดนะครับผมตลาดเป็นตลาดใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นแถวแรกนะครับที่เราพามาดูนะครับมีของขายด้วยนะแต่ว่าไม่มีคนขาย <laughs> ไม่มีคนเดินด้วยนะ มีทั้งหมดอยู่ประมาณ3คูนะครับตลาดนี้นะใหญ่เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับช่วงนี้ก็เป็นฤดูทุเรียนเนาะ เราก็จะพาคุณผู้ชมนะเอารถคอกไปขนทุเรียนที่สวนนะเอามาส่งที่ตลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาทุเรียนบนภูเขานะทุเรียนภูเขาไฟ <laughs> นะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่มีคนขายอยู่2 ล้านนะฮะ มีคนขายแอปเปิลนะแล้วก็ขายอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็น นมหรืออะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นนมอ่ะนะทุกคนนะ ดูคนขายโคตรซิ่งเลย โอ้โห นะฮะมีคนขายอยู่ประมาณ 2-3 ล้านนะ ส่วนที่เหลือไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อนี่ไง โอ้ลูกพี่นั่งแอคอยู่นะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพามาเอาทุเรียนนะครับผมอยู่ที่ไร่33นะ ซึ่งอยู่บนภูเขานะครับผมเป็นไร่เลย นะฮะ วันนี้ก็เอารถคอกไปขนลงมาก่อนนะครับผมสักประมาณหนึ่ง นะครับ โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางไปรับทุเรียนกันเลย เดี๋ยวมาส่งที่ตลาดตรงนี้กันนะฮะ ไปครับ วันนี้มาอยู่ที่แมปใหม่นะครับ แมปนี้ขุดดินไม่ได้นะฮะ แต่ว่าน่าเล่นอยู่ นี่รถคอกเราอย่างซิ่งไปไงควันดำด้วยครับ นี่ครับควันดำ เดี๋ยวไปเอาทุเรียนก่อนขึ้นเขาครับขึ้นเขาวันนี้ ขึ้นเขาแล้วทำไมตอนเลี้ยวมันชอบแบบโครงเคงแบบนี้ผมไม่เข้าใจเลย เราต้องไปทางนี้นี่มา เลย นะครับพอดีเราต้องขึ้นเขาไปนะสวนทุเรียนมันอยู่บนภูเขานะฮะ เขาจะได้รู้ว่าสวนทุเรียนภูเขาไฟ <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่ภูเขาไฟนะเป็นภูเขาธรรมดานะฮะ ไปกันเลยครับผม นี่ขึ้นเขาครับ มีแต่ภูเขานะ ไปครับ ไม่แน่ใจว่ามาถูกหรือเปล่านะ นี่เดี๋ยวขึ้นไปเอาไกลอยู่นะครับ ไกลอยู่ไกลอยู่ ทางซับซ้อนจัดอะนะฮะ ไปทางไหนต่อนี่ เลี้ยวขวานะ ถึงไร่32 33นะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปน่าจะถึง นี่เดี๋ยวพาไปดูทุเรียนทุเรียนผมอย่างเด็ดอะนะครับอย่างสวยนะทุเรียน นี่สวนทุเรียนครับสวนทุเรียน นะครับสวนทุเรียนภูเขาไฟนะ นี่ครับ สวนทุเรียน อันนี้เขากำลังเก็บทุเรียนนะครับอยู่ด้านใน นะฮะก็อันนี้เพิ่งเก็บได้กี่ ตะกร้าตะแกรง ประมาณกี่ตะแกรงวะเนี่ยประมาณ3 4 5 6 7ประมาณ7 8นะครับผมแต่ว่ารถเราน่าจะไปไม่หมดนะ เดี๋ยวเขาจะมีรถหัวลากมาใส่ไปนะฮะ โอเคครับผมนะครับ วันนี้เราด่วนส่งตลาดก่อนนะสักประมาณหนึ่งนะ ทุเรียนครับเดี๋ยวลืมพาดูทุเรียนเลยนะ นี่ทุเรียนนะครับผมสวยๆเลย นะครับ กำลังพอดีนะกำลังพอดี นะครับส่งตลาด นี่ฤดูทุเรียนก็ต้องแบบวิ่งทุเรียนอะไรอย่างนี้นะฮะ โอ้ไม่ได้เล่นรถคอกนี่มาแบบโคตรนานแสนนานแล้วนะทุกคนนะ เราเพิ่งมาเล่นนะครับผม ใครที่เป็นสายรถคอกก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับ ปกติเล่นแต่10ล้อนี่ผมลืมรถคอกไปเลยนะเนี่ยว่ามีรถคอก <laughs> ลืมไปเลยครับผม นี่มันจะใส่ได้ประมาณนี้นะเพราะว่ารถเรามัน ใส่ได้ไม่เยอะนะครับ ทำไมด้านหลังมันเอามันขี่กันอยู่นี่หว่า โอเคเราน่าจะไม่ได้ปิดฝาท้ายนะผมว่า น่าจะได้เปิดฝาท้ายไปแบบเนี้ย เดี๋ยวเราใส่ขึ้นไปด้านบนอีกนะครับประมาณ2แถวนะ ผมจะอัดไปเลย เดี๋ยวมาดูว่ามันจะอัดได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรัดเชือกไว้ก่อน กันพลาดกันพลาด ปึ๊บนี่ โอ้รถเราก็ไม่ได้ใส่ล้อบรรทุกมาด้วยนะรถเรา รถแต่งครับเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ารถแต่ง ไปครับปึ๊บนี่ ใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับเราก็แบบไม่ต้องอัดเยอะนะสงสารรถ วางซ้ายขวาได้ไหมนี่ ไม่น่าได้นะครับเดี๋ยวระวังขวางแล้วกันแนวขวางนะ นี่ครับวางแนวขวางนะน่าจะได้อยู่ แบบนี้นะครับ โอเค ให้มันแบบรัดเชือกได้ก็พอแล้วนะ ค่อยๆเรียงครับ วันนี้ไม่รีบครับผม นี่โอ้โหทุเรียนสดนะครับผมแต่คนสดกว่าทุเรียนอีก นี่ครับ ไปอัดไปเลยครับผม อย่าให้เสียชื่อรถคอกซิ่งนะครับ นี่ อัดไปเลยอัดไปเลย อัดไปเลยครับผมปั๊บนี่ ประมาณนี้เรียงไปพอประมาณนะ <laughs> ใส่เยอะจัดเลยอะของเรา เดี๋ยวรอเขาเก็บทุเรียนลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเก็บทุเรียนลงมาก็เดี๋ยวมีรถมาขนอีกทีหนึ่งนะ ฮะ นี่ของเราก็ใส่ไปก่อนนะครับ เหลือ3พาเลทว่ะ ไม่รู้ว่าจะใส่ขึ้นไปด้านบนอีกได้ไหมนะ อ่ะวางไปเลย สวนทุเรียนครับผมสวนทุเรียนเขาไฟ นะฮะ การโหลดขึ้นก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ นี่โอเค จัดไปครับ ทุเรียนนะทุเรียน ขึ้นด้านบนอีกได้ไหมนี่อีก3พาเลทเองนะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าได้ไหมแต่ว่ามันสูงแล้วอ่ะ อันนี้เอาไว้เหยียบ แล้วก็อันนี้เอาขึ้นด้านบนนะครับ ใส่ไปเยอะๆเลยครับ แบบนี้นะ ปั๊บ อย่าให้ตรงหน่อย นี่ขั้นตอนการโหลดนี้ก็ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาพอสมควรเลย ต้องเรียงให้สวยนะฮะ ตอนขนลงนี้ไม่อยากจะขนลงเลยเพราะว่าเรียงนานนะครับ <laughs> เรียงนานจัด รัดเชือกได้อยู่นะครับเดี๋ยวใส่ไปให้หมดเลยครับผม นี่วันนี้จัดเต็ม ทุเรียนเรานะฮะลูกใหญ่ๆสวยๆเลย เดี๋ยวใส่ไปด้านบน ปึ๊บเอ้ยล่วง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  โห โอ้กระเด็นล่วงแล้วนี่ ทุเรียนเสียหายหมดเลย ขึ้นยากนิดนึงนะ ทำไมมันขึ้นยากแบบนี้นี่ พาเลท ขยับพาเลทมาก่อน โอเค เอาวางไว้ก่อนครับ โอ้ผมก็เริ่มเวียนหัวแล้วเดี๋ยวรอบหน้าต้องเอาหัวลาก มาใส่แล้วนะ ส่งในเมืองอะไรอย่างนี้ นะครับ รอบหน้าหัวลากต้องเข้าแล้วแหละ <laughs> ครับผม รัดเชือกไว้ก่อน อ้าวรัดเชือกไม่ได้ มารัดฝั่งนี้ดีกว่า โอเค อีกพาเลทสุดท้ายครับผมอันนี้ ไม่มีที่เหยียบ นะฮะเราจะขึ้นยังไงดี โดนทุเรียนทับ อุ้ยเอา แบบนี้แหละนะครับ นี่ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อน ปีนขึ้นไปด้านบนก่อนสูงจัดเลยครับ โอ้โห สูงเกินครับสูงเกิน เดี๋ยวเรียงดีๆครับอันนี้พาเลทสุดท้ายแล้วนะฮะ โอเคโอ้ โอ้เอียงนิดนึงนะผมว่านะ เอียงนิดนึงนะครับ จัดใหม่ก่อนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ โอเคเฮ้ยรอบนี้ได้แล้ว โอเคครับผม นี่โอ้เอียงว่ะ เอียงเอียงเอียง ชิบหายละ เอียงครับผม มันไม่ตรงอ่ะมันไม่ตรงให้ผมเลย เอาแบบนี้แหละ โอเคครับก็ตอนนี้เราขึ้นทุเรียนเสร็จแล้วนะครับและนี่ก็จะเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับผมอีกเยอะเลยนะ อันนี้มีประมาณ30ไร่นะครับ เราเพิ่งขนไปได้8พาเลทเองนะฮะ นะครับก็ประมาณ 4-5 ต้นประมาณนี้นะผมว่า อันนี้น่าจะเป็นบ้านเจ้าของสวนทุเรียนนะมี4ประตูจอดแบบโกโก้เลย นะครับอันนี้น่าจะเป็นบ้านนะ เปิดได้ไหมบ้านนี่ เปิดไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้รถเราก็พร้อมแล้วนะครับที่จะไปส่งที่ตลาดนัดของเรานะ เดี๋ยวเราจะ mark แผนที่ก่อนนี่ตลาดนี้นะครับ mark ไว้ mark ไว้โอเค นี่ ทุเรียนนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าเราจะขนไปได้หรือเปล่านะครับจะคว่ำหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้สุดจัดนะครับ นี่สุดจัดสุดจัด สุดยอดเลยครับผมทุเรียนภูเขาไฟนะ นี่ครับ เสียงรถเบามานี่ เสียงรถกระบะเรานะเหมือนจะเบาไปนิดนึง โอ้โหดูดิ เราใส่มาแบบสูงมากเลยนะครับ ทุเรียนทุเรียน ทุเรียนภูเขาไฟ ไปแล้วครับ มุ่งหน้าสู่ตลาดนะครับ เข้าไปในเมืองนู่นแหละนะฮะ นี่ เลี้ยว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  <laughs> โอ้หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ โยกโยกโยก โยกเยกโยกเยก อย่าคว่ำก็พอนะคว่ำนี่กู้ยากมากเลยผมจะบอกให้นะฮะ ใส่มาสูงสักขนาดนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดีกว่า ทุเรียนเรากำลังแบบเขียวพอดีเลยนะ ไปกันเลยครับผม ครับ กลับทางเดิมนะมาทางไหนกลับทางนั้น อันนี้เราขึ้นมาบนเขาเลยนะครับ ไปเลี้ยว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  ไม่กล้าเลี้ยวแรงนะครับเดี๋ยวคว่ำ นี่ทางตรงก็สับหน่อยนะ สับยกสับยก นี่โอ้ยเบรกดีมากเลย นี่ รถกระบะเราก็ไม่ได้รีวิวเลย เฮ้ยเรามาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย ไหนว่าตลาดเราอยู่ไหนวะเนี่ย ไปครับผม ซิ่งเลย ซิ่งเลยซิ่งเลย นี่ครับ โอ้ยอย่างชอบอ่ะทรงมันได้มากเลย เดี๋ยวเลี้ยวขวาลงไปครับเดี๋ยวใกล้จะถึงตลาดแล้ว ลูกหนึ่งนี่2 ภู 3 ภูเลยนะนี่ ลูกใหญ่มากครับทุเรียน ไปทางไหนดี ไปส่งตลาดครับ มาแล้วมาแล้ว จริงๆแมปนี้ใหญ่อยู่นะครับ อันนี้เป็นตลาดนอกเมือง นะครับ นะ มาแล้วครับ ตลาด เรามาลงตรงนี้ นะครับผม ไปเข้าทางไหนได้บ้างวะเนี่ย มาแล้วครับผมทุเรียนนะฮะมาถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ยเข้าได้ไหมนี่ น่าจะไม่มีทางเข้านะ ถอยต้องถอยเข้าอ่ะ โอเค อ่ะ มาถึงแล้วครับตลาดของเรานะฮะกับทุเรียนนะครับผมที่ไปขนลงมาจากภูเขาเลยนะ นี่ทุเรียนภูเขาไฟของเรานะครับ อ่ะ ก็ รอบนี้ครับใช้รถกระบะขนไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเป็นพวก เทรลเลอร์หัวลากอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสวัสดีครับผม